โอ้ยกระเด็นใส่เรา เออกระเด็นใส่เรา
อ่าพากันเบิ่งหยังบาทนี่เฮ้ยจันเฮ้ยจัน เอาแน่นี่เอาให้ไอ้น้องนี่เด้อ เอามานี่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 คือจ้า อาจ้า เอา ป้าลุงเลยเนาะหลังจากที่มาแต่ห่อข้าวต้มป้าพักกันจะแซวอยู่ทางเฮือนป้ามื้อนี้เสรินกะมาเนาะบ่ได้อยู่เฮือนนำแม่รัดบ่ลูก หึ แม่รัดไปใช้บ่ล่ะ หึ แม่รัดไปใช้ แม่รัดไปใช้ป้าถามนะ มึงแน่น้องอยากกินได้พุ่นน่ะว้าย เอ้ยครีมเพิ่นพัดมากันนี่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะว้ายช่วยเอ้ยเลยไปเลย เออกินได้แท้นี่ อันนี้ก็ปับปับอยู่ โอ้ทางแม่ครัวเขาก็ได้ เอาอันใหม่ใช่อีกนะแม่ ทางเอ้ยนี่กับเอ้ยครีมเนาะเพิ่นพัดหมักทั่วสู่น้องๆกินพุ่นน่ะแม่เพิ่นไป ตลาดพี่น้องเอ้ยยังบ่ทันมาเนาะ ว่ามึงเนี่ยไปเบิ่งไปเบิ่งกล้วยน้ำลุงไปกล้วยน้ำลุง ไปเบิ่งยี่ล่ะมึงเนี่ยไปเบิ่งโอ้โหโอ้โหชุกบ่ได้พุ่นน่ะอ้าตะ ชุกบ่เดากล้วยเคยหล่ามา มาพี่จุกพี่จุก มาพี่ดู
ลุยดิ
โอ้ยมาเบิ่งแน่นะมาเบิ่งกล้วยพี่นะกล้วยพ่อเจ้ามาได้นี่นะ ทางเคยหล่ามาจากเชฟโปนเมื่อไหร่พี่น้องเอ้ยบางผักว่า
เห็นบ่
ชุกหรือบ่นี่กล้วยมือนางได้นี่ ฮะชุกได้ทำจานคือเหลืองแน่เนาะ อันนี้กล้วยสุกเขียวเนาะกล้วยมือนางตัวนี้ใหญ่ค่ะดีเด้
กินแน่อยากกินเด้
ฮะ
พอนะ
ปันก็กินเอาขึ้นมาไว้เทิงพี่เด้อยันไก่นั่นเด้อ
ใส่กระสอบแล้วไว้
บ่อยู่เทิงนี่อันฟาซีนี่ได้บัดลืมนะใส่กระสอบ ว่ามันบ่สุกนะไปแล้วเคีย ไปขอน้ำนะโห แม่เพิ่นไปตลาดพี่น้องเอ้ยเนาะไปเติมของอีกแล้วว่ายังบ่ทันมาอยู่เนาะตอนนี้ก็ได้จนเที่ยงเลย ยังบ่เห็นมาอยู่ เฮ้ย น้องอยากกินน้ำบ่ลูก เอาน้ำให้น้องกินเนี่ย มากับพอดีพ่อเพิ่นแซวแซวอยู่ว่าเด้อเออป้อนน้องแน่ลูกล่ะ เอาน้องวะเอาน้องก็ป้อนน้องแหล้วป้อนข้าวป้อนน้ำน้องแหละ เอ้า สมัครคักแท่นนี่ไป ไปไปเบิ่งไป ไปน้ำเอ้ยไป ถ้ากินข้าวน้ำเอ้ยครีมเด้อเด้อ ถ้ากินข้าวน้ำเอ้ยครีมเด้อ ฮะอยากกินมันหอมเว้ยครีมเห็ดวะ ครีมเห็ดผัดหมักถั่ว ผัดหมักถั่วกับมะเขือเพิ่นใช้กันเนาะมะถั่วมาจากเฮือน ป้าเพิ่นเอาให้มื้อน่ะ ไปพาไปเบิ่งไปไปเบิ่งไป ไปไปเบิ่งอินปะ ไปเบิ่งลินปะ ไปไป โอ้ยบ่ได้อยู่ซื่อๆป้าดงเอ้ยไปเป็นคือหยังนี่ ไปไปลูกไป มามามา อ่ะป้าอยู่นี่แล้วบาทเนี่ยผมไปใช่เลย จะแกะเต้าน้ำ <laughs> เนาะน้องก็ได้ ไปใช่นะ ป้าป้าลูกป้าคุณจะไปน้ำเด้ เอาเอาอุ๊บ อุ๊บเออโอ้ยอุ้มน้องกับแพ้นี่ ไปจะเพื่อนเผาห่านน้ำแม่ กุนกว่าเนาะแม่อยู่เพื่อนโดนป่ะ เพิ่นมาเอาน้องน้ำพุ่นอ่ะแม่ยังบ่มาอินเตอร์ก็ได้ ไปสวยแต่ยังบ่มาอยู่ พักกันเห็นยังไงนี่ โอ้เอาขึ้นโต๊ะตึงตั้งอันนี้
ซิมน้ำเลยซิม
ผู้ทางนั้นก็สิพากันตำหุง โอ้ย เอาลงไป
มองกัน
มาทางนี้เห็นยังไงเตอ
ตามหู
ตำหุงโอ้บังขูดมือเจ้าของแล้วลูก ขูดตำหุงเองพุ่นน่ะเพราะว่านะว่าเอ้ยเห็ดนี่นะอ่าฮะ ขูดมาหุงอยู่ก็กอดอยู่พุ่นน่ะเอ้ยเห็ดนี่ ให้เอ้ยซิมขูดมาหุงนะโอ้ยมาขูดเป็นบ่ ฮะ
หัว
โอ้ยสิพากันตำหุงกิน
เป็นอยู่ สมัย
ไปนี่อินซิมมี่กับไอเตอร์ มาสิขูดให้นะมามา
เอา
โอ้ขูดกัน
แม่ขูด เตอไปเอาบ่วงมาให้กันนะ
สองคนเพิ่นเฮ็ดตำหุงทางนี่โอ้ย
ได้ยะปะ
เป็นยังจอยเป็นยัง
เดี๋ยวไล่ พวก
โอ้ศูนย์เลี้ยงเล็ก เต็มเบิดเลยผู้ ทางนั้นไปทางนั้นทางนี้สองคนนี่อยู่นี่ สองสาวนี่เฮ็ดกินเนาะเฮ็ดอัน หุงข้าวดะบ่พัดอันนี้พัดหมัก ถั่วก็หมักเขือใส่กัน ทางไอ้นี้ไอ้ครีมเฮ็ด เอามาเนี่ย <laughs> เฮ็ดให้เบิ่งนี่เอาเฮ็ดให้เบิ่งท่านได้ชุกได้ลูกล่ะ
ทันชุก
เอ้ยเฮ็ดท่านได้ชุก โอ้มื้อหนึ่งก็ลมพัดปลิวพุ่นน่ะ ไปเลย โอ้ย <laughs> โอเคเดี๋ยวเฮ็ดชุกก่อน
โอเคโอเค
หุงข้าวแล้วบ่คิมเอ้ย อ่าหุงข้าวแล้วจังหน่อยอย่าเฮ็ดลูกล่ะล้ม ล้มล้มอย่าเฮ็ด แต่แซวอยู่พี่น้องเอ้ยครบทีมมื้อนี้เนาะอยู่เพื่อนเพื่อนป้าพี่เบิดเลย ผู้เอานี่ใส่โล่ไว้อยู่ อย่าไปช่วยเอื้อยลูกจังหน่อยให้เอื้อยเฮ็ดก่อน ไอ้ตาอย่าเฮ็ดลูกล่ะอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดให้เอื้อยเฮ็ดจังหน่อยมันสิน้ำน้ำมันสิใส่กระเด็นใส่
ดีดูเด้อ
อืมมื้อนี้อันทางชดินก็ถ่าเอาจานรออยู่ อาจารย์รอใส่อยู่หอม ขอกินน้ำครีมเด้อ บอกไอ้นี่ไอ้ครีมเฮ็ดได้ไหมเฮ็ดแซ่บๆเด้อสะดอก อ่ะแซ่บๆ
อ้าวแสบเป็นยัง
บอกไอ้นี่พอแล้วเอาแซ่บๆกะ เอาบ่ได้เอากะเพรามาใส่บ่ ฮะอันนี้กะเพราเขาก็เลย
อ่าจะไม่จิก
ฮะ พวกนี้ก็จะกินน้ำโม
คนนี้
เบิดว่าใกล้ๆอยี่เบิ่งใกล้ๆนี่นี่ชอบมึงนี่น่ะ โอ้
ด้วยมี
ชอบมือนี้เห็ดอยู่
ด้วยมีเงินบาท
เอายังนี่ เอายังนี่
เธอเนี่ย
<laughs> เรียบร้อยแล้วบ่เรียบร้อยแล้วบ่อยากแห้งอีกแล้วแล้วอันนี้เนาะจักน้อยจักน้อยใจเย็นเอ้ยนี่เฮ็ดอยู่หั่นน่ะ
เฮ้ย
เอ้าหุ่นนุ่มร่นนะแม่คลิป เล่นเลยลูก
เสร็จแล้วค่ะอยู่นี่ กินเบิ่ง
ป้าเตอ หอนทองบ่บาบอยู่ซิมนะพุ่นเออเอ้ยซิมี่เพิ่นตำหุ่งพี่น้องเอ้ย
ป้า ป้าน้ำตาเกิดนะป้าเลยจะลองกิน
อืม เป็นได้ตาเกือบ
เขาใส่หาหมาก
ใส่หามากพุ่น
เตอร์บอกว่าใส่หาหมาก
ใส่ช่างหลายแท้นี่
แซ่บ
อุ้ยอ่ะเตอมาซิมไงเตอ
แม่อาซิมให้ก่อนเด้อแป๊บนึงเข้าไปเอาผักบัวมาโอ้ยอ่านหายเออ
เฮ้ยอย่าให้ช่างอ่ะนะ
เขาซิมเลยเตอร์
งั้นมองว่าใกล้ๆได้ไกลๆแน่ลูกมันสิถือของเอ้ยนี่เด้อเว้ยแล้วแล้วบ่ได้กินแน่มื้อนี้ เนี่ยเอามาอีกจังหน่อยเอ้ยนี่เฮ็ดแล้วแล้วก็เอามาสู่กินนี่
แต่น้ำมันพ่องใส่มา
อืมนี่น้ำมันพงใส่ยังไงวะอย่าไปลูกอย่าเฮ็ดอย่าดึงน้องลูกหลานน้องชิลูก ไปนับอ่ะยังโดนนะ เอายังนะ เอาเขาบ่วงอีก ตำหุ่งกินนี่น้อยพวก สีมือสิมิ ตัวเองกินก็ยังตำใส่พริกลายแท้ ดินไปชิมของเด้อเด้อยันเผ็ดเด้อ
ป้าเขาป้าเขาจะบอก ไอ้เจ้าบ่ให้น้องกินน้ำ
เออไอเตอร์เฮ็ดบ่ให้น้องกินน้ำเดี๋ยวเรายันน้องกินวะ
บ่ได้อยาก
แล้วก็บ่เฮ็ดแล้ว สิได้สิชิมบ่บ่ชิมเด้อเด้อยันเผ็ดเด้อเผ็ดเดี๋ยวให้เดี๋ยวได้เตอว่ะ พอแห้งแล้ว เพิ่นไอ้จอยชิมเลยน่ะเฮ็ดเฮ็ด
นี่แม่ผักบุ้งมาแล้วฉันจะใส่กับผักบุ้งแล้วใส่
ล้างแน่เลย เล่นเอาผักบุ้งเลยเอาไปไปกินที่ใช้นะ พาไปกินที่ใช้
ผักผม
พากันไปกินที่ใช้เออไปหันตะพงไปไป ล้างนะบ่พักนะไปไปกินที่ทางเพื่อนได้เพิ่นไปกินที่ห้างเพิ่นเลย
บ่ได้ใส่สารเคมี ใส่แต่ผัก
จะกินอะไรลูก
ไอ้คิมบอกว่าบ่ให้กินน้ำ
บ่ให้กินอะไร โอ้เขาขึ้นแน่พวก บ่ให้กินนะ เออไปกินบัดนี้
เอาไปกินกันเด้อ
ว่าลูกจะกินอะไรกินตามหุ่นเพื่อนนี่ จะกินได้บ่
มันเผ็ดมันเผ็ด
เออกินได้เออเพชรก็กินน้องกินได้ดอกกินไปไปกินเอื้อยด้วย
เอออย่าให้เด้อ
เออบ่ให้ดอกน้องเนาะ
ให้บ่ได้ยั่ว
กินได้อยู่เนาะ
ไปไป
ไปไปกินเอื้อยไปละไปไปน่ะเอื้อยกินนายเอ้ยน้องไปกินน้ำเลยลูก
เออมากินมากินใครอยากกินก็มาเด้อเด้อ
หันไปละไป ไปไปหาตาไปบ่ตาบ่
กินเลย
จังหน่อยเอ้ยนี่เฮ็ดจุฮะ
สวย
เอออันนั่งนั่งนั่ง มาแบ่งใส่ถ้วยให้น้องหน่อยเอา เอามาตั้งให้น้องบาทนึงน้องชิมมึงหน่อยหนึ่งน้องก็ยาดอกมันเผ็ดจัง เอาใส่บ่มาไม่เก็บให้มา มาบวกไม่ตะเขียบนะเอาให้น้องอันนี้เบิ่งนะอันนั้นน้องมาใกล้นี่ น้องอยากชิมเบิ่งขอสีมือว่าแซ่บอ่ะ
บ่ตา กินบ่
น้องชิมเบิ่งสีมือแซ่บก็โอ้ยว่าโอ้กินเบิดดอกนี่นะ
กินมันดิน
เอาไปไปเอาไปกินอันลูกไปกินกับไอ้เตยอยู่พุ่นน้องกินกับน้องอยู่นี่
นี่นี่ค่ะบางกันเอาตากินกับกิน
เออน้องกินอยู่นี่เอ้ยฮะ
เอาแม่ บ่วงเอามา
เออบ่งเอ้ยอันนึงนั่นล่ะเบิดบ่นะค่ะ
เดี๋ยวเราเอา
เออมาตะเขียบก็ได้ลูกใหญ่เลย ชิมอยู่ ชิมเบิ่งสีมือไอ้เตี้ยกับไอ้เตยอยู่เป็นไง นี่ไง
พี่ว่าวันละป้า
อ่าน้องเนี่ยน้องดิน <laughs> น้องดินเห็ดโป้ให้เลยตายสะเพชร น่าไอเตอร์บอกได้ว่าเพชรเพชรก็ยังอยากกินอยู่
ให้
แทบสิให้ <laughs> เอ้ยคิดคิด แต่บ่เอาบ่เขา เอาเขาบ่ ฮะให้ป้าเอาป้านเขามาให้เด้อ เอาลูกนะ มันกับข้าว เผ็ดบ่
นี่การแจมจ่ามา
อืมไข่ปลาแขนกับบ่มีอันนี้น่ะ โอ้เตรียมจานไว้ถ่ากินน้ำไอ้นี่อัน จังหวะจะกินเนาะกินตำหุงกับน้องลิ้นก่อนน่ะ
บ่ไปอยากมันเพชรนะ
มันเผ็ดแห้ง
อังเบื้องไง
อ้านั่งกันรอนั่ง
จับเอาเลยจับเอาขานั่นเลย
<laughs> เตรียมเตรียมถ่ายแล้วจังน้อยจังน้อยเอ้ยนี่ยังพัดอยู่หั่นน่ะ เอาถั่วชุกก่อนมักถั่วมันสิหยาบเราบ่ได้ต้ม ต้องต้มก่อนจังพัดเนาะ โอ้ผมยาวนี่เว้ยไอ้กินเอาข้าวใส่บ่เผ็ดบ่ เอ้ยว่าเผ็ดซ้ำตำใส่พริกลายซ้ำ เอ้ยสิมีตำอ้าแซ่บอีหลีอันนี้ เธอนาบอกแล้วตำอีกเด้อ
ถึงว่าต้องนี่
เธอนาบอกแล้วตำตัวตำแซ่บซ้ำถึงเด้อ ไปแน่อัน งานเทือนบุญหอกระต้มกับตำมะฮุ่งพี่น้องไอ้น้องเมื่อเช้านี่ เกน้ำไม้ เดี๋ยวไปได้กินเกน้ำไม้น้ำเพิ่นกินตำมะฮุ่ง อร่อยจังซี่ปะยกโป้ให้ปะยกโป้ให้ได้อยู่ ใช่ใช่ อึ๊บ ตาคือมากินน้ำน้องดูล่ะ แม่น้องกินนะยกโป้ให้ได้บัดนี้ โหเอ้ยตะโป้ บ่กินป่ะถ้ากินพัดไป เดี๋ยวคลิปอันหุงข้าวอยู่จังหน่อยเนาะยังอัน อ้าวหักมันยังนี่ พอดีนั่นนะบัดนี้ ไปครีมหุงข้าวอยู่แล้วหุงข้าวสุกแล้วก็จังไอ้นี่ก็ยังเฮ็ดเลยยังอยู่ยังบ่ทันสุก อ่ะรออีกสักหน่อยใจเย็นผู้กะเกียมมาถ่าเลย เพชรยังบ่ว่าอยู่อ่ะไปกินน้ำนะแม่ ป้ามานี่ก่อนมันถ้วยนะเพิ่นสิถ่ากินน้ำไว้นี่อ่ะ เนาะพี่อันนี้ยังพัดยังบ่ทันแล้วอยู่ ผู้หลากอันอยากก็อยาก ผู้อัน ถ่ากะถ่า อ่าเตะ ใช้น้องใช้ใช้น้องนั่นได้ลูกน้องจุกเด้ ไปนอนนะบอกเออคิดว่าไปนอนนะบอกนี่ไรไปไปเบิ่งน้องกันอยู่นี่บ่ เอออยู่นี่ก็ได้เดี๋ยวป้าไปเบิ่งน้องถ่ากันเด้อ โอ้ยเนาะใหญ่แต่ก็ยังคิดว่าน้องอยู่ เดี๋ยวป้าไปเบิ่งน้องกันเด้ออยู่ถ่าเด้อ เบิ่งน้องกันเด้อดินถ่าแล้ว น้องมานอนบ่ โอ้ยจนขังแดดช่องปลาดุงเอ้ยผู้ แดดช่องเพิ่นพอนอนมันก็ใช้อันนั้นได้ไปเอาได้นมนะ เอาไปเอานมมาใส่ไป อะเตะเอ๊ยยังบ่นอนมาใส่ดิอ่ะ โอ้ยเป็นหม่งอยู่เพิ่นก็ได้ ไผมานั่งนี่อ่ะนอนนอนเดี๋ยวป้าแต่งนอนเด้อ เอาเพิ่นนอนก่อนป้าลุงเลยเนาะตอนนี้ก็ได้เพิ่น สินอนรอบสองนะแม่เพิ่นก็ยังบ่มา แม่เพิ่นบอกว่าถ้าลงมาแต่เอ่อถ้ามาแต่ตลาดแต่สิลงมาเอาเลยเพิ่นเนาะตอนนี้ก็ยังบ่มาจน อ่าบ่ายพี่น้องเนาะบ่ายโมงแล้วเนาะยังบ่มาอยู่แม่เพิ่นก็ได้ อยู่น้ำป้าเท่าคำได้เด้นั่นล่ะเนาะ เอาเดี๋ยวนอนนอนนอนเดี๋ยวป้าเออนอนมา กินข้าวป้า โอ้ยเนาะ อยากข้าวแห้งแล้วป้าลุงเอ้ย มึงเนี่ยกินกล้วยกันวะตั้งมึงเนี่ยลูกหลานบางติดหน้าติดแก้ม มึงเนี่ยตากับเบิดกล้วยพูดหน่วยสองหน่วยมึงเนี่ยทิ่มอันนั้นก็ด้วยจังหน่อยหมื่นกล้วยได้ฮะไอ้นี่เฮ็ดจนเฮง หลานนอนแล้วป้าลุงเอ้ยเนาะทางนั้นก็ได้ สองสาวเพิ่นเฮ็ดกินหลานจนว่า
มา ทางเรียกแก้ว
ทางนี้ก็เตรียม <laughs> เฮ็ดเลี้ยงเด็กๆก็ยังบ่ทันแล้วเนาะจนหิวข้าววะลูก หิวข้าวแล้วติหาครีมเฮ็ดก่อนน่ะชิมมึงอยู่สุกแล้วจักเนาะพุ่นน่ะ เปิดข้าวเปิดอ่องอยู่ ยังบ่ได้อยู่ข้าวหุงยังบ่ทันสุกบ่ครีมไปเบิ่งนะบ่ ยังบ่สุก น้องก็อยาก ทั้งสองคนเพิ่นอยากข้าวเลย มาสิกินข้าวเปล่าไอ้ตาว่าเตรียมข้าวท่าแล้วว่ะ ทางนี้กินตำหุ่งจนสิอิ่มแล้วดิ
ตอนนี้กินมากล้วยง่ายอิ่ม
ทางนี้กินมากล้วยไงกล้วยหน้าผึ่งเอามาได้พอน้องจุกเอามาได้ เออไปเบิ่งข้าวไปน้องอยากกินแล้ว
อยากกินข้าว
จังหน่อยเอ้ยครีมเฮ็ดแล้วลูกเอ้ย
มาเรียกเข้มมา
ฮะ
เบิ่งดีๆ
เออนี่ <laughs> เบิ่งดีๆบ่แม่นเอ้ยครีมไอ้จอยว่ะมื้อนี้วันหยังก็
มันเช้า
วันเสาร์แม่นบ่ล่ะแม่นบ่ดิโอ้ยแม่นบ่วันเสาร์
ได้ที่หนัง ทำที่
<laughs> โอ้ยจังแม่นเพิ่น รอรอจังหน่อยน่ะบ่ได้ใส่พริกเด้อนี่สองคนนี่ใส่น้อยหนึงบ่ใส่พริกเขียวบ่
ยาดี ยา จริงจริงจริงจังจัง
อืมใส่น้อยหนึงยันน้องเผ็ด
จริงจริงจริงจังจังจริง
ไปครีมเผ็ดจนหิวตินะจนหิวข้าวติ อ้าวแล้วทางเห็ดเราหนึ่งเราหุงข้าวท่านแล้ววะสองคนเพิ่นก็มานั่งเฝ้าอยู่หม้อนี่
อาวุธ
เอ้ยเนาะ
อาวุธ
เอ้ยมีมาได้นางเอ้ยนะ
ยามีมาแต่เฮาบ่ดิ่งน้ำเน่า
เอ้าเป็นหยังนะแม่เราสิไปหาง
น้ำหายเรา
ไปให้ลูก เอ้ยมีให้ ให้ตัวนะ ให้ตัวหยังอะนะ เราสิไปกรุงเทพป้ายได้แม่เรามาเอาเราไปเที่ยวเลย
เอาตลอดเรียนเรา
เราเรียนว่าได้ไหนลูก ฮะ เราเรียนว่าได้ไหน ห่านบ่จักซ้ำ
ตอน นั้นเฮาว่าแย่นี่สีใช้ได้แย่นี่กะสีเฮาแฮบ่บ่แฮ
อืมสติบักแฮง เนาะ ฮะอันนี้เพิ่น เพชรก็บ่กินก็ลูกเอ้ยเพิ่นมากมากตำหุ่งนี่ไปถ้าไปอันเพื่อนบุญเพื่อนอย่างนี้แม่เพิ่นสิตำใส่หมากเดียวอย่างน้อยให้เพิ่นกิน วันนี้เอ้ยเตี้ยตำว่าใส่ห้าหน่วยเพิ่นว่าไอ้เตอป่ะอืมเด้อ
ยังกินได้อยู่
ยังกินได้อยู่
ทั้งงงเด้
<laughs> งง สัตว์ไอ้จอย
เป็นมาอยู่ก็เป็นคนนี่ กินอย่างก็ได้
<laughs> ตัวเองนี่แหละกินบ่ได้บ่เผ็ดเป็นเผ็ดหน่อยหนึ่งกะว่าเผ็ดแท้ง โอ้กินบ่ได้กินบ่ได้บ่ะ
กินไม่ได้แล้วมีหาอ่านถูกผิดนะ ผู้ชีบอย
เยอะอันนี้เอ้ยมีมาแล้วหั่นน่ะ
หาอ่านถูก
ยังวัดแล้วเดี๋ยวน้องน้องเผ็ดบ่ ใช่อันไอ้เตอเลยจ้ะ กินบ่ได้ตำหุ่งอะ
หน้าแดง
เผ็ดจนหน้าแดงน่าใส่หลายโพดเบิดบ่
เบิดเลย หน้าเบิดเลย
อ้าแต่หยอกกันลูกหยอกกัน
ว้าย
นี่หยอกกันนักล่ะ
แม่ห้องของแม่ห้องของเงินไปซื้อขนมแม่ได้ปะ
ฮะ สุกเลย เอาเงินมาแต่ซ้ายช่างว่าแท้
เนี่ย เนี่ย
ใส่เสื้อไปส่งนะ
เนาะส่งเสือกันเลย
ถึงว่าหมด
จะส่งเสือกันเลยอยู่
สิบ
สาดแดดเตี้ยเมื่อยน้ำดี
เน่า
หน่อยเท่าไรยังตื่มเท่าไรนั่นยังหน่อยก็ได้อยู่ไง
นิด
โอ้ยไว้ไว้แค่ขานี่ค่ะเอ้ยขาเอาขาเมื่อยนี่ลูกขาน่ะเอ้ยตักใช้รถนี่
เน่าตัวจะกินอะไรวะ กินหา
กินหอมหอมได้
แม่เขาอยากกินกล้วย
เอาไว้เลยเด้อ
อ้าวจะกล้วยพี่น่ะลูก
เอาไว้อันนั้น
น้ำน้ำกระเป๋าฮะน่ะ
หอมจ้ะ
เออเดี๋ยวชุกกันเด้นะไอ้คิดว่าข้าวก็สุกแล้วมาตักมาสู่น้องกิน นี่กระเป๋านี่ลูกกระเป๋าน้ำนี่เขียวเขียวนี่ กล้วยสุกเขียวเห็นบ่สุกแล้วบ่ลูกบายมันโตมันอ่อน
มันซุปกระยามันสิกิน
เอ้า
มันเผ็ด วันนั้นน่ะซิ
คือไปแล้วนะสุกอยู่บ่น้องมีเบิ่ง เมื่อได้ไปกรุงเทพนะลูก เมื่อได้ไปกรุงเทพ มื้ออื่นโอ้ยไปปะหมู่แล้วอันนี้บ่กินฮอดหมดหานแม่ว่าอยู่
ห้อยเขียวเขา
ว่ามันยังแข็งอยู่
ไอ้กันแกะบ่ได้
ซื้อกันไปแล้วแล้วหันได้ชุกกันแล้วลูกถ้ากินน้ำเอ้ยดิอันเอ้ยครีมเด้อเด้อ
แม่มื้อนี้เขาซื้อบัตรซื้อได้ปะ
บ่ได้กินแต่เป๊ปซี่ไปฉันกินเด้อกินเด้อ
เอามื้อนี้ซื้อบ่ได้ปะเมื่อวานนี้เขาบ่
บ่ เดี๋ยวแม่สิไปเบิ่งน้องก่อนน่ะเอ้ยครีมไปนั่นเลย
น้องไปใช้
เอ้าน้องนอนเนี่ยน่ะ เผ็ดบ่ลูก <laughs> เผ็ดแล้วอะ น่ะเอ้ยครีมหมอหุงข้าวแล้วจนชุกเลยจังหน่อยแล้วตักมาสู่กิน กล้วยลานก้อนบัดนี่นอนเลย ไปไปไปลุงเลยเนาะก็พอประมาณนี้แหละ สองสามสองสาวเพิ่นเฮ็ดกินให้ น้องๆกิน กำลังสิแล้ว ใกล้สิได้แล้วใกล้สิได้กินแหละจักหน่อยเด้อเด้อจักหน่อยเอ้ยคลิปเอามานี่หมอหุงข้าวแล้วก็เอามาเลย เอาพบพ่อกันอีกคลิปหน้าสิพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็วนแซวแน่เนาะเด็กๆหลายพี่น้องเอ้ยเนาะ ลูกหลานเบิดคู่คนอยู่น้ำเพื่อนนี่แหละเนาะ เอาพบพ่อกันอีกคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อเนาะ คลิปนี้ก็อยู่ทางเฮือนทางซ่านพี่น้องเอ้ยเนาะมาแต่เฮือน บุญเนาะไปห่อกระต้มมาห่อได้ลูกใช่ พี่เด้ไปครีมหุงข้าวไว้น่ะ ถูกเอาสำหรับคลิปนี้ไปแล้วไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะสบายดีกันเบิดสุขุสุขคนพี่น้องเอ้ยเนาะ